สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้คลิปนี้นะคะ พอดีว่าจิ๊บเพิ่งไปตัดผมมานะคะ ก็ เป็นทรงแบบ ไม่รู้เรียกว่าอะไรอะแต่คือ ตัดหลายรอบ นะคะ คือ ตัดแล้วเพิ่มแล้วตัดเอาออกอีกอะไรแบบนี้นะคะ ก็ได้มาเป็นทรงแบบนี้นะคะ ทรงนี้นะคะอยู่ที่ราคา 250 บาทนะคะ รวมตัดสระซอยเซ็ตนะคะ ไม่ได้เซ็ตดิ <laughs> นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูข้างๆนะคะ เอ้ย คือ ไถ อันนี้ไถเบอร์1กับเบอร์2ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเลยไปข้างหลังนิดนึง นะคะ ประมาณนั้น โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็ราคานะคะที่ ทำมาอย่างที่บอกก็คือ 250 บาทนะคะ อันนี้คือจิ๊บตัดอยู่ร้านแถวบ้านนะคะ คือผมอะมันไม่ดี ผมมันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ คือเราเพิ่งกลับจากต่างจังหวัดไปทำงานมาใช่ไหม กลับมา แล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยผมมันแบบไม่ได้แล้วจริงๆ เพราะว่าก่อนที่เราจะไปอะ เราอะจะตัดผม ก่อนไปทำงานที่ต่างจังหวัดใช่ปะ แต่ว่าพอเราเริ่มแบบ พอเราแบบอุ๊ยอยู่ทำงานแล้วผมแบบไม่ค่อยได้ดูแลอะไรอย่างเงี้ย ผมมันก็ยิ่งฟูแล้วก็แบบว่าไม่เป็นทรงก็เลยตัดสินใจกลับมา กูต้องตัดแน่นอน <laughs> เนี่ยก็เลยตัดมานะคะ เป็นทรงแบบนี้นะจ๊ะ ทางร้านนะพี่เขาถามว่า พี่ยายพี่เขาถามว่า ทำผมเนี่ยเป็นแบบปกติเราแต่งตัวเป็นสาวหวานหรือว่าเป็นแบบเท่ๆ ไอเราก็บอกไม่รู้ค่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ก็คือแล้วแต่อารมณ์ประมาณนั้นปะ แต่ก็ไม่ได้หวานนะเนาะ คือมันไม่ได้เป็นผู้หญิงสาวหวานนะจ๊ะ เอ้ย มันอ้วนจังวะ เปิดหูนิดนึง เฮ้ยผม เฮ้ย ลมปลิว ลมปลิว เป็นไง แต่เอาจริงมาก็เซ็ตไม่เป็นหรอก แต่ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่อยากจะไปตัดทรงนี้เนาะ ลองหารูปดูแล้วกัน เพราะว่าจิ๊บไปตัดเนี่ยจิ๊บก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเรียกทรงนี้ว่าอะไรนะคะ ก็ได้แค่แบบหารูปที่แบบตัวเองต้องการอ่ะ แต่บอกนิดนึงเนาะว่าตอนแรกอะให้เขาดูอีกรูปนึง แต่แบบพอตัดออกมาแล้วเบ้าหน้าไม่ได้เหมือนเขาไง ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ผมหรือเปล่า เพราะผมอะเป็นคนที่ผมหนา ผมหนาฟูอะไรอย่างเงี้ย ผมแบบไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องคอยบำรุงตลอด นะคะ หรือว่าปกติก็ถ้าแบบผมยาวอย่างเงี้ย แต่ก่อนจะเป็นผมยาวใช่ไหม ประมาณนี้นะคะ ก็จะแบบ ใช้หนีบผมเอานะคะ ก็หนีบทุกวันอะไรเงี้ยก็เสียเวลานิดนึงนะคะใช้เวลาตอนเช้าเวลาก่อนไปทำงานแต่ว่าพอเราตัดผมสั้นใช่ปะ เราก็จะแบบค่อยๆอาบน้ำแต่งตัวก็คือมีเวลามากขึ้น ก็คือผมมันก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะก็ถ้าเกิดมีเวลาก็อาจจะเซตเพราะว่าตั้งแต่ตัดผมสั้นมาค่ะครั้งก่อนเนาะก็คือไม่ได้แบบ มาเซตนั่งเซตผมเลยเพราะว่าเราเองก็เซตไม่เป็นนะคะเพราะว่า ไม่เคยแบบ ตัดผมสั้นแบบขนาดนั้นมาก่อนอันนั้นคือว่าสั้นแล้วรอบที่แล้วนะคะรอบที่แล้วคือสั้นแล้วนะคะรอบนี้คือสั้นกว่าเพราะว่าเรา undercut เลย เนี่ย เป็นไง สาวเท่ก็ข้างหลังก็จะแบบบ๊อบบ๊อบนิดนึงนะคะเพราะตอนแรกเราตัดมาคือตรงเนี้ยเราตัดคือเป็นแบบเหมือนบ๊อบเทอะคล้ายๆแบบทรงวินเทจที่เขาจะแบบเทกันอะ แต่ว่าอันนี้คือเขาตัดข้างหน้าให้นิดนึงเราก็เลยเฮ้ยพอตัดออกมาแล้วก็รู้สึกว่ามันก็โอเคมันก็จะเป็นอีกทรงอีกรูปแบบหนึ่งนะคะมันก็เหมือนคนละทรงไปเลยอะแต่ก็โอเคเราก็ชอบ ข้างหลังโอ้ยไม่เห็น ประมาณนี้นะคะ เห็นปะเห็นแล้วโอเคค่ะก็ สำหรับใครนะคะที่ สนใจอยากจะไปตัดทรงนี้บ้างนะคะหรือว่ารู้สึกว่าแบบ ทรงนี้แบบอยากลอง ก็ไปลองดูนะคะคือจิ๊บเป็นคนที่รูปร่างอ้วนอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็หน้าก็จะแบบบานๆหน่อย แต่คือเราตัดมาอะไรอย่างเงี้ยเบ้าหน้าก็เราก็ยังได้กับทรงนี้อยู่นะคะก็มั่นหน้ามั่นโหนกไปนะคะมั่นใจนะคะ ไปแล้วค่ะก็ยังไงฝากคลิปนี้ด้วยแล้วก็ยังไงฝากช่อง Puncharashy ด้วยนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย